อิ๊งค์ขอร่วมทำงานรับใช้ประชาชน พระเจ้าอยู่หัว นายกหยอดหวานขอบคุณคอยเป็นพี่เลี้ยงให้ แพทองธารบอกดีใจเป็นเจ้าภาพเลี้ยงมื้อค่ำพรรคร่วมรัฐบาลฝากทุกคนทำงานด้วยกันรับใช้ประชาชน และพระเจ้าอยู่หัวของเราอย่างเต็มที่ด้าน เศรษฐาขอบคุณทุกคนที่เป็นพี่เลี้ยงในการตอบคำถามเจอเซอร์ไพรส์เป่าเค้กอวยพรวันเกิดล่วงหน้า เมื่อเวลา 19 นาฬิกาวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ที่โรงแรมเวสทินแกรนด์โฮเทลเฟอร์ไฮมีการจัดงาน ร่วมมือร่วมใจรัฐบาลประชาชน ที่ห้องเฟอร์ไฮแกรนด์บอลลูมชั้น 6 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้ขึ้นกล่าวบนเวทีว่าดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพจัดงานในวันนี้ 13 กุมภาพันธ์ และมั่นใจว่าหลายท่านคงจะรอว่าครั้งต่อไปว่าจะจัดขึ้นนอเมื่อไหร่ ตั้งแต่เราตั้งรัฐบาลมาตอนนี้ใกล้จะเข้า 6 เดือนแล้ว การทำงานของเราก็ราบรื่น ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือกันในหลายเหตุการณ์ และในหลายโอกาสที่ให้ความร่วมมือกันได้ก็เต็มที่ ส่วนปัญหาเศรษฐกิจของบ้านเมืองที่มีมาอย่างยาวนานก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ตกลงมารวมใจกันแก้ปัญหาให้ประชาชน เมื่อเราเจอกัน ที่ทำเนียบหรือที่รัฐสภาก็คุยกันเรื่องงาน แต่ในวันนี้คุยกันเรื่องสบายๆเบาๆบ้างแต่อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันนี้มากๆดีใจ ที่ได้มาร่วมงานและดินเนอร์ครั้งหน้าไม่ไกลเกินไปเราจะได้มีโอกาสทำความรู้จักกันมากขึ้น และทำงานด้วยกันรับใช้พี่น้องประชาชน และพระเจ้าอยู่หัวของเราอย่างเต็มที่ต่อไป จากนั้นนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการคลังกล่าวว่า ถือเป็นนิมิตหมายอันดีที่รัฐบาลของประชาชน 314 เสียงแข็งปึกได้มารวมตัวกันในที่นี้มาสังสรรค์กันอย่างที่ทราบกันดีอยู่เวลาเจอกัน ที่ทำเนียบที่สภาก็หมกมุ่นคุยแต่เรื่องงานวันนี้จริงๆแล้ว ถือเป็นโอกาสดีตั้งแต่เข้าการเมืองมาเจอแต่สสพรรคเพื่อไทย เพิ่งจะรู้จักกัน เกือบหมดวันนี้มาได้เจอสสพรรคร่วมรัฐบาลขอขอบคุณ ที่ได้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเข้ามาแนะนำตัวเองขอถ่ายรูป ด้วยต้องขอโทษ ด้วยถ้าไม่รู้จักหรือยังไม่คุ้นเคย แต่จะพยายามและหวังว่าจะมีการพบปะสังสรรค์กันแบบนี้บ่อยๆ เราเป็นรัฐบาลของประชาชน ได้มาบริหารจัดการประเทศประมาณ 4-5 เดือนที่ผ่านมามีอุปสรรคเยอะแยะตนต้องกราบขอบพระคุณทุกท่าน ในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีสมาชิกสภาที่อยู่ในสภาช่วยกันปกป้องตอบคำถามเป็นพี่เลี้ยงในการช่วยตนในการที่จะตอบคำถามต่างๆนำพาประเทศไปสู่ความเจริญก้าวหน้าได้หากไม่มีพวกท่านทุกคนตนคิดว่าจะเหนื่อยวันนี้ขอให้ทุกท่านเป็นลมใต้ปีกของรัฐบาลประชาชนชุดนี้ต่อไป จากนั้นคณะรัฐมนตรีจากพรรคร่วมรัฐบาลได้นำเค้กวันเกิดมาเซอร์ไพรส์นายกพร้อมร้องเพลงอวยพรวันเกิดโดยเมื่อร้องจบนายกได้ตัดเค้กและมีคณะรัฐมนตรีเข้าไปอวยพรและนายกยังได้เดินไปทักทายสสคณะทำงานและเดินไปสั่งก๋วยเตี๋ยวขณะที่นายอนุทินลุกขึ้นกล่าวที่โต๊ะว่าเจ้าภาพครั้งต่อไปภูมิใจไทยขณะที่รอ.ธรรมนัสกล่าวว่าต่อไปเป็นพลังประชารัฐ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงท้ายของงานเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาลนางสาวแพทองธารพร้อมด้วยรัฐมนตรีและสสจากพรรคเพื่อไทยพท.ได้ร่วมร้องเพลงกับนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพท.ในเพลงขอให้เหมือนเดิม นอกจากนี้นายอนุทินพร้อมนายชฎาไทยเศรษฐ์รมช.มหาดไทย ในฐานะรองหัวหน้าพรรคพท.ได้ร่วมกันร้องเพลง เราและนายโดยมีนางสาวแพทองธารยืนปรบมืออยู่ข้างๆโดยในช่วงท้ายของเพลงบรรดาสสภูมิใจไทยได้ตะโกนว่ารัฐบาลตลอดไป